สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็มาเจอกับอ้อยอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ อ้อยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำอีกตามเคยสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าซึ่งรักษายังไงก็ไม่หายสักที อ้อยมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลในเรื่องของปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำแล้วชุดผลิตภัณฑ์ที่อ้อยจะมาแนะนำคือนี่เลยจ้ะเป็นชุดครีมของทางแบรนด์แซนดี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยจ้า เป็นแบรนด์สุดคุ้มเลยก็ว่าได้ เพราะว่าของเขามีทั้งหมด 5 ชิ้น 5 ชิ้นนี้ในราคาเพียง 150 บาทเท่านั้นเอง พร้อมกับถุงผ้าคิปเก๋นะคะนี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยจ้าตัวแรกนะจ๊ะเป็นสบู่แครอทของเขาจะเป็นก้อนสบู่สีส้ม ของเขาจะช่วยขจัดเซลล์ผิว รักษารอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำหลังจากที่เราล้างด้วยเจ้าสบู่ก้อนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต่อด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มนั่นเองก็คือแอปเปิลเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มที่ช่วยลดความหมองคล้ำลดความมันบนผิวหน้า รูขุมขนกระชับขึ้น หลังจากที่เราทาเจ้าเซรั่มตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยนี่เลยจ้าเป็นครีมแอปเปิลเป็นเนื้อครีมสีเขียว สังเกตเลยว่าเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆ ช่วยยกกระชับใบหน้าลดความมัน หลังจากที่เรานะคะทาเจ้าครีมตัวนี้เสร็จคือที่ขาดไม่ได้เลย นี่เลยนะจ๊ะเป็นครีมกันแดดใยไหมนั่นเองนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะแค่นี้นะคะกับการดูแลผิวหน้าของเราในช่วงเช้า แล้วก่อนนอนหลังจากที่เราล้างหน้าด้วยเจ้าสบู่แครอทเสร็จเรียบร้อยทาเซรั่มเราก็ตามด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นครีมมะละกอนั่นเองจะเป็นเนื้อครีมสีเหลือง กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ของเขาจะช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำให้ดูจางลง ปลอดภัยด้วยนะจ๊ะเพราะว่าของเขามีเลขที่อย.แจ้งจดเรียบร้อยใครที่มีปัญหาผิวหน้า อยากจะให้คุณได้ลองนะคะ กับเซตนี้เลยสำหรับคลิปนี้อ้อยก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ